ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะ อย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับ ambthai สวัสดีวันจันทร์นะจ๊ะ8โมงเช้าวันจันทร์ครับผม จันทร์ที่ 29 นะคะ พฤษภาจะสิ้นเดือนอีกแล้วมึง หวยก็จะออกอีกแล้วจ้า ใครมีเลขเด็ดอะไรมาคอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะ งวดนี้ยังไม่มีเลข <laughs> ใครมีเลขอะไรก็มาบอกกูด้วย กูขอไปด้วยนะคะ หาเกมเล่นกันดีกว่าค่ะ อยู่กับ ambthai นะฮะ มีคะแนนเข้ามา 20,000 จ้า เกมนี้ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ กับ Emoji Riches นะฮะ ทรัพย์สมบัติ Emoji กิกกี้ลูกรัก เลโซ เริ่มที่ 100 ไปก่อนนะฮะ เมื่อถูกจะดึงออกนะฮะ แล้วก็ล่วงลงมาใหม่ Y 1ตัวแทนสัญลักษณ์คูณ 2 ใช้ไม่ใช้ก็คูณนะคะ แค่นั้น อย่างนี้ไม่โอเคนะนี่ เพราะว่า <coughs> Y มันไม่ยอมลง ถ้าไม่มี Y ช่วยคือตายหาหีแหกนะคะ <coughs> เกมนี้ลุ้นแค่กิกกี้ ระเบิดปังตอ แล้วก็แก้วนะฮะ อย่างอื่นไม่ค่อยจะถูกกับแม่งหรอก ไม่มีตัวคูณ ก็ยังดี อะไรก่อน สับขาหลอก สับขาหลอก โอ้ น้อยแท้ ถอยกลับ แม่ชอบมายืนตรงหมิ่นหน้าผานี่ เวลาเราสับขาหลอกแล้วกระชาก มันก็จะแบบว่าร้อยกระโดดไป5อย่างเงี้ยนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะเล่นมันมีได้มีเสียมันมีความเสี่ยงนะลูก เวลาเจ๊งกระบงขึ้นมา อุ๊ย ลงว่า เวลาเสียขึ้นมาแล้วเดี๋ยวถ้าเดือดร้อนตัวเอง หรือครอบครัวหรืออะไรก็อย่าเล่นนะลูกนะ มีสติ เล่นต้องมีสตินะลูก โอ ระ แทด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  ยังไงคะลูกยังไงยังไง แก้วครับ ไปต่อลูก แก้วครับ ไปต่อลูก อู้ยะ วายเยอะจังวะ คูณ18ครับผม รางวัลเมกาบางนาออกมาแล้วอีก8ครั้งกับคูณ18ค่ะ คูณ20แทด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  ไปกันต่อนะฮะอยู่กับอัลมาจาลอชอสกับ ambthai คูณ22ครับผม เลิศเกมนี้มาดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ขอให้ถูกค่ะ ยังไงก็เลิศเพราะคูณ22เท่า โอระ อะระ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  เราจะไม่ตายแต่บินแรกนะคะนะคะนะคะอยู่กับ Emoji Riches กับ ambthai กิกกี้ลูกรัก กิกกี้กิกกี้กิกกี้ กิกกี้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  กิกกี้24ครับ เลิศ ไปกันต่อเจรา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 เอฟเฟกต์คูณ26ทำงาน ถูกหน่อยโอ้ย โอ้ รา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  รัด ล้างวินสเลดซ่อนลาเลิกสิคะลูกค้าได้ตั้งแต่เช้าต้องเอานะคะลูก ถอดเอาเลิกก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะฮะ ambthai ชัวร์อยู่แล้วแต่ยังไงก็จ่ายแน่นอนนะคะเปิดมานานแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมไปแล้วสวัสดีค่ะ ได้แล้วเอานะลูก